ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู ข้าวกำลังออกรวงนะครับพี่น้อง ข้อระวังนะครับนกมันจะเริ่ม มากินตอนไหน นะครับพี่น้อง นกนี้เริ่มมากินตั้งแต่ข้าว ออกรวง นะครับโดยเขาจะดูด น้ำนมของข้าวนะครับพี่น้อง นี่แหละครับดูด น้ำนมลักษณะนี้นะครับ เมื่อดูดเสร็จแล้ว ข้าวก็ จะไม่เป็นเลยนะครับ ถึงจะเป็นก็ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับนี่ก็ สร้างปัญหาให้พี่น้องที่ทำนาปรังนะครับ นี่แหละครับพี่น้องพอดีข้าวของสุดาฟาร์มก็กำลังออกรวงสวยงามมาก นะครับเป็นข้าวพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้านะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูนะครับ นี่แหละครับข้าวกำลังออกรวงของสุดาฟาร์มนะครับ ก็ ออกรวงได้ หนาแน่นและก็สวยงามมากนะครับเป็นข้าวนาปรังพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้อง นี่แหละครับแล้วเราก็มีนวัตกรรมในการไล่นก แบบพิเศษ นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูนวัตกรรมในการไล่นกของเรา ว่าเราจะไล่นกแบบไหน ไม่ให้นกมา กินมาจิก ข้าวนะครับ อาพี่น้องครับ หากว่านกมันจะมากินมันจะมามาดูดนะครับ มาดูดเอาน้ำนมข้าว แต่ตอนนี้ไม่มีร่องรอยการดูดนะครับ เพราะว่า จุดแถวนี้ก็ทำนาปรังเยอะอยู่ครับ แต่ที่ของสุดาฟาร์มอยู่ปลายแถว ดูข้าวออกรวงก็สวยงามมาก ก็คงจะประมาณ อาทิตย์กว่าๆก็คงจะเอาให้พี่น้องได้เห็นนะครับ นี่แหละครับอันนี้เขาเรียกว่าระยะข้าวกำลังออกดอก นะครับ ก็พี่น้องดู นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่นกด้วยกันนะครับ ว่าผมจะใช้วิธีการไหนไล่ นี่แหละครับอุปกรณ์ของเรานะครับ ในการไล่นก เดี๋ยวพี่น้องคอยฟังเสียงนะครับ ว่า จะดังแบบไหนนะครับ เป็นยังไงครับ ได้ยินเสียงนี้ก็นกก็หนีรัศมีประมาณไม่ต่ำกว่าสองร้อยเมตรนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทดลองเอามาใช้ นะครับ เดี๋ยวพี่น้องฟังอีกเปิดเป็นช่วงๆนะครับ อุปกรณ์ไล่นก อุปกรณ์นี้นะครับราคาศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องซื้อ พอดี ผมไปขอมาจากร้านขายของเก่านะครับ เขาไม่เอาเงินนะครับเขาให้ลองมาใช้ดู เขาไม่ขายนะครับ ก็น่าจะเป็น สัญญาณเตือนภัยหรือสัญญาณบอกเวลา อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องผมก็เลยเอามาใช้ในการไล่นก นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ได้ยินสัญญาณนี้ก็เงียบทั้งทุ่งเลย นะครับ เห็นไหมครับ นกเงียบ นี่แหละครับ อุปกรณ์ไล่นกอัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวเปิดอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อาวันนี้ก็ เครื่องไล่นกอัจฉริยะนะครับ ราคาศูนย์บาท เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ